ถ้าเทียบไอ้ศูนย์จริงๆ ได้ 0.8 ก็ได้แค่ไม่กี่ร้อย แต่เห็นไหม พอไอ้แต่โอนมาแต่ต่าย
พี่น้องเบิ่ง
มีลูกค้าบ้างไหม ให้เขาไปช่วยขายได้นะ ต่ายไปขายให้ ต่ายก็ได้ค่าคอมมา
สระผมเสร็จแล้ว ซั่วสิไดร์แล้ว นั่งเว้าโทรศัพท์ เอาอีหยังเป็นชั่วโมงเอาโลด
เอาก็มาทำสิ
งึดหลาย
ช่างเสริมสวย เออ นั่นแหละ คือมาสระผม พอดีออกจากโกลบอลเฮาส์แล้วก็ไอ้จิ้นมันไลน์มาบอกว่า พาแกมาขนเอาของ เอา มึงก็ช่วยเขาสิ ก็กูช่วยทั้งหมดนั่นแหละ ก็กูนี่แหละช่วย เดินก้มหน้าไม่มองหน้าใครเลย ไอ้จิ้นว่า
ไม่ แล้วรถเบนซ์ขนของได้เหรอ
เออ ก็รถเบนซ์นั่นแหละ พี่ก็เห็นรถเบนซ์นั่นแหละ มันเป็นอย่างแบบ ก็เห็นรถเบนซ์นี่แหละจอดอยู่
ไอ้ตอนที่จะไปบูธแคนนอนน่ะ สมัยก่อนน่ะ พี่ๆ บางคนมาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาไม่อยากให้นั่งรถเบนซ์เขา เขาก็บอกว่ารถเบนซ์พี่อะขนของไม่ได้หรอก ไปกันเองนะ อะไรประมาณนั้นไง ก็เหมือนแบบไม่อยากให้คนอื่นไปนั่งอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็เลยถามว่ารถเบนซ์เขาจะขนของได้เหรอ หรือไม่ก็พี่เปิ้ลอาจจะซื้อไอ้นั่นละมั้ง บูธนั่นน่ะ
ไม่รู้
เพราะว่าบูธไอ้นั่นมันจะใหญ่มากไง เดี๋ยวต้องถามพี่เปิ้ลอีกทีนึง
ต้องถามพี่เปิ้ล
แต่ถ้าแกชอบออกบูธน่ะ แกก็น่าจะซื้อหรอก เพราะว่าขายแค่ 1,500 ไง
ถ้าเป็นพี่ พี่จะไม่ซื้อ
แต่เราก็ โอ้ย กับพี่เปิ้ลน่ะ บางทีพี่เปิ้ลน่ะ แกก็
บ้าๆ บอๆ
แต่เราก็พูดอีกอย่าง แต่เราก็พูดอีกอย่าง แต่เวลาการกระทำก็ทำอีกอย่างก็มี
ใช่ พี่เปิ้ลก็ไม่ใช่
เพราะเวลาเรื่องผลประโยชน์เนาะ มันไม่เข้าใครออกใคร เอาอย่างพี่เปิ้ลน่ะ ผิดใจกับลูกน้องมันก็มีลักษณะที่พี่ตุ่มทำกับลูกน้องเหมือนกัน คือไอบอกเลยทีมงานแต่ละกลุ่มอะก็ปั้นปืนกับหัวหน้า
ใช่
เพราะว่าหัวหน้า คือเรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใครเนาะ มันก็ผิดใจเรื่องเงินกันนี่แหละพี่แตง ก็อย่างตอนแรกพี่นางแกยังมาพูดเลยบอกว่าทำไมพี่ตุ่มดีดีเนาะ ตอนที่เขาอยู่ที่นี่ แล้วก็บอกว่าพี่นาง
เบิ่งทรงก็สิบ่ได้ไดร์ง่ายดอกเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยสินอนนี่ละมั้งลูกค้านี่ งึดหลาย คันได้เว้าว่าซั่นพี่น้อง คันมักเว้าปานคือบ่ไปนั่งเว้าอยู่บ้าน สิมานั่งเว้าอยู่ร้านเสริมสวยเฮ็ดหยังเนาะ
มาแล้วก็มาแล้ว เฮ้ย
งึดหลาย